ช้ยางรัดไว้แบบนี้นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ดึงเส้นดำใส่กุ้งที่ผัดไว้เมื่อกี้นะคะ ผักกรอบมากเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ indarin ginaroi กันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ indarin ginaroi กันอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นั่นก็คือ ดอกหอมผัดกุ้งค่ะเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ วัตถุดิบก็มีดังนี้นะคะ ดอกหอม กุ้ง น้ำมันสำหรับผัด น้ำปลา ซอสหอยนางรม กระเทียม น้ำตาล และน้ำเปล่าค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หั่นดอกหอมก่อนค่ะ ตัดโคนออกนิดนึงนะคะ หั่นความยาวนะคะ ประมาณ 4 เซนค่ะ หรือว่าตามชอบนะคะ ถ้า 4 เซนเนี่ยมันพอดีนะคะ ตอนหั่นนะคะ ใช้ยางรัดไว้แบบนี้นะคะ จะทำให้หั่นง่ายค่ะ มันจะไม่แยกออกจากกันเวลาหั่นนะคะ แล้วก็เลื่อนยางนะคะ หรือว่าถ้าให้ง่ายนะก็จับแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นใส่ถาดไว้เลยก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ในส่วนของกุ้งนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ดึงเส้นดำออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็สับค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ กระเทียม ผัดให้หอมนะคะ ใส่กุ้งค่ะ ผัดให้กุ้งพอสุกประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักขึ้นก่อนค่ะ นี่ค่ะ กุ้งนะคะ ผัดให้พอสุกประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักขึ้นก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าผัดไปนานกว่านี้เนี่ย จะทำให้กุ้งเนี่ยแข็งนะคะ แล้วก็ไม่อร่อยค่ะ เป็นเคล็ดลับสำหรับการผัดผักกับกุ้งนะคะ ใส่ผักลงไปใน ที่ผัดกุ้งเมื่อกี้นะคะ ปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาล ซอสหอยนางรม ใส่น้ำปลา ผัดเลยนะคะ น้ำเปล่า ผัดแป๊บเดียวพอนะคะ เดี๋ยวผักมันจะเหนียว ใส่กุ้งที่ผัดไว้เมื่อกี้นะคะ ผัดแป๊บเดียวพอค่ะ ชิมรสชาติให้ได้ตามชอบนะคะ ได้แล้วค่ะ ปิดเตาเลยนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นหอมผัดกุ้งของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวชิมผักก่อนค่ะ ได้ยินเสียงผักกรอบไหมคะ ผักกรอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมกุ้งนะคะ เนื้อกุ้งก็ ยังเด้งอยู่เลยค่ะ เทคนิคนะคะสำหรับการผัดผักที่ใช้กุ้งในการผัดนะคะ ให้ทำเหมือนในคลิปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ เอากุ้งเนี่ยลงไปผัดกับกระเทียมเสร็จนะคะ แล้วก็ผัดให้กุ้งเนี่ยตัวสีส้มนิดเดียวพอค่ะ แล้วก็ตักขึ้นก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เอาผักเนี่ยลงไปผัดกับน้ำมันผักของเรานะคะ จะกรอบแล้วก็ไม่เหนียวเลยค่ะ นี่คือเทคนิคนะคะ เรามาทำกันดู สำหรับวันนี้ทำเองกินเองจะไม่ให้อร่อยได้ยังไงใช่ไหมคะ ลองมาทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ